เรื่องชู้ชู้ ที่หลายคนยังไม่รู้นะคะ ชู้เนี่ยมีกี่ประเภทกันนะคะ แล้วก็คนทุกคนควรจะรู้ไว้ก่อนที่จะหลงรักคนที่ไม่ควรเนาะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ใครหลายคนก็เคยผ่านมาค่ะหรืออย่างน้อย ก็เคยคิดจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องของชู้ค่ะ ชู้เนี่ยค่ะมีกี่ประเภทนะคะ ไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นชู้เหมือนกันได้นะคะ บางครั้งเนี่ยตั้งใจเข้าไปนะคะ บางคนก็ไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าตัวเองเนี่ย คือมือที่สามนะคะ เราเลยต้องมาดูกันหน่อยค่ะว่าชู้เนี่ยมันมีกี่แบบกันแน่นะคะ และคุณกำลังอยู่ในรูปแบบไหนนะคะ ประเภทที่หนึ่งค่ะ ชู้โดยตั้งใจนะคะ หรือจะเรียกง่ายๆก็ รู้ทั้งรู้แต่ก็ยอมไปเป็นชู้กับเขานะคะ เขาบอกว่ามีแฟนแล้วนะคะแต่คุณก็ยังไปต่อ คุณรู้ว่าเขามีเจ้าของนะคะ แต่คุณก็คิดว่า เดี๋ยวเขาก็เลิกนะคะ หรือคุณคิดว่า เราเนี่ย ดีกว่าแฟนเขาอีกนะคะ ไปในทางเข้าข้างตัวเองซะอย่างนั้นนะคะ นี่คือชู้โดยเจตนาค่ะ รู้ทุกอย่างแต่ก็เลือกที่จะเสี่ยงนะคะ และสุดท้ายก็มักจะเจ็บแบบ ที่สุดเลยเหมือนกันนะคะ ประเภทที่สองค่ะ ชู้แบบ ไม่รู้ตัวนะคะ เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เหยื่อค่ะ เหยื่อของคำโกหกนะคะ เขาบอกเราว่าเขาโสดนะคะทั้งที่จริงก็ไม่ได้โสดนะคะ เขาบอกว่าเลิกกันแล้วกับแฟนคนนั้นภรรยาคนนั้น หรือสามีคนนั้น ทั้งที่จริงๆแล้ว ก็ยังอยู่บ้านเดียวกันนั่นแหละนะคะ เขาไม่เคยพาเราไปเปิดตัว ไม่เคยลงรูปนะคะ ไม่เคยพูดถึงแฟนเก่า เพราะว่า แฟนเขาอะค่ะยังอยู่นะคะ คุณอาจรู้ตัวอีกทีก็ ตอนที่ เอาตัวเองเข้าไปลึกจนเกินที่จะถอนขึ้นมาค่ะ และก็ต้องกลายเป็นผู้ร้ายในเรื่องของคนอื่น ซะอย่างนั้น โดยที่คุณเองก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะ ประเภทที่3ค่ะ ชู้ทางใจนะคะ ฟังดูเหมือนไม่ร้ายแรงอะไรใช่ไหมคะ แต่มักจะเป็นจุดเริ่มต้นค่ะ จุดเริ่มต้นของความพังพินาศสันตโลในภายภาคหน้านะคะ ก็ยังไม่ได้มีอะไรกันนะคะ แต่ความรู้สึกเนี่ยมันทั้งผูกทั้งพัน ไปต่อกันซะมากแล้วนะคะ ใครบางคนคนนั้นที่คุณไปผูกไปพันด้วยเนี่ย ก็กลับ เป็นคนที่ไม่ใช่แฟนเรา เอาใจเขามากกว่าคนที่อยู่ข้างๆตัวของคุณซะอีกนะคะ คุยกันทุกวันแบบลับๆบอกกับตัวเองว่า เราแค่สนิทกันเฉยๆ ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจว่า มันไม่ใช่ใช่ไหมคะ นี่ก็คือชู้ที่ไม่ได้มีเรื่องของร่างกายเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะแต่ว่า มันมีอารมณ์ในความผูกมัดกันอยู่ค่ะ และหลายครั้งนะคะชู้ทางใจเนี่ยแหละค่ะเป็นอะไรที่เจ็บยิ่งกว่าชู้ในแบบทั่วไปอีกนะคะ ประเภทที่4ค่ะ ชู้จำเป็นนะคะ ชู้ที่ไม่ได้อยากจะเป็นชู้เลยนะคะแต่เหมือนถูกดันให้เขาไปอยู่ตรงนั้น เขาไม่เลือกแฟนเก่า แต่ก็ไม่ได้เลือกคุณ เข้าใจใช่ไหมคะ เขาขอเวลาตลอดเลยนะคะขอให้ได้ มีโอกาสต่อไปขอเคลียร์เรื่องของเขาก่อนขอจัดการสิ่งที่ยังค้างคาต่างๆแต่ก็ไม่เคย ทำจริงสักที คุณก็รอแล้วรอเล่าอยู่อย่างนั้นนะคะ รออยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนเนี้ยแหละค่ะ ก็คือชู้แบบครึ่งครึ่งกลางๆนะคะ ที่ก็ไม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังโดนใช้เป็นคนพักใจ เท่านั้นหรือเปล่านะคะ แต่โดยสรุปแล้วไม่ว่าจะเป็น4ชู้นี้คุณได้เป็นหรือไม่ได้เป็นหรือใครจะ ได้เข้าไปผูกพันกับเรื่องของความเป็นชู้ตรงนี้ นะคะ สิ่งที่มันเหมือนกันจริงๆก็คือมันไม่มีใครได้เต็มร้อยในเรื่องนี้เลยค่ะ คนที่เป็นชู้เอง ก็เจ็บ นะ คนที่ถูกนอกใจเองก็ยิ่งเจ็บไปกว่า และสุดท้ายคนที่หลอกตัวเองต่างหากว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะ นอกจากเจ็บ ก็คือคนที่เสียเวลาที่สุดค่ะ หากคุณเคยตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะคะอย่าเพิ่งโทษตัวเองอย่างเดียวแต่ให้ลองถามตัวเองดูว่า ถ้าเราอยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่หลบๆซ่อนๆแบบนี้ เนี่ยแหละค่ะจะเป็นแบบที่ไปอีกนานได้แค่ไหน ถ้าคำตอบคือ พอแล้วนะคะ นั่นแสดงว่าคุณไม่ได้อ่อนแอค่ะ แต่คุณเพิ่งกลับมารักตัวเองอีกครั้งหนึ่งจากคำว่า ฉันพอแล้วนะคะ ถ้าหากว่าทุกคนชอบคอนเทนต์ topic นี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม Space Bar ด้วยนะคะ เพราะเราคือคลับความสัมพันธ์ของทุกคนแล้วก็ทุกอารมณ์เลยนะคะ ที่เราไม่ต้องการตัดสินคุณหรือตัดสินใครนะคะไม่แต่งเติมอะไร อยากแค่นั่งเล่านั่งคุยกันไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็หากใครต้องการเจอกับ Space Bar นะคะ สามารถติดตามดูไลฟ์สดได้นะคะ ในช่วงค่ำคืนดึกๆ ยังไง Space Bar จะโพสต์แจ้งไว้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันนะ แล้วมานั่งคุยกันที่บาร์ที่นี่นะคะ เดี๋ยว Space Bar จะรอนะคะ ส่วนทุกคอมเมนต์นะคะ ใครอยากพูดคุยคอมเมนต์ได้เลย Space Bar ตอบทุกแชทแน่นอนค่ะ แล้วเจอกันนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ